สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมตึ๋ง อินดี้ Channel นะครับ มื้อนี้สิมี ความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับมื้อนี้มาส่งลูก มาโรงเรียนครับ ข้างทางครับ พอดีข้างทางเห็น ไอ้ต้น สาบเสือนะครับต้น ยาสมัยโบราณนะครับยาใช้ห้ามเลือด ของคนสมัยก่อนนะครับ แต่ในกี้ก็ คือว่านะครับเทคโนโลยีก็บ่ทันได้หลายครับ พวกโรงพยาบาลก็ห่างไกลนะครับ คนสมัยโบราณคน พื้นบ้านเราก็ใช้ พวกพืชพวกสมุนไพร ตามที่หาได้นะครับ ช่วยจะไปโรงพยาบาลก็มันก็ไกลนะครับทั้งแต่กี้มันก็บ่ค่อยมีรถมีลานะครับช่วยสิไปหาหมอ หาหยังแต่ละเทื่อมันก็ลำบาก ผู้เฒ่าสมัยแต่กี้มันก็เลยต้องหาพืชหาสมุนไพรตามที่หาได้ตามแถวบ้านแถว ป่านะครับ มื้อนี้ผมก็เลยได้มีโอกาสมาเอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากครับผม พอดีขี่รถ มาเห็นแวะเห็นข้างทางพอดีนะครับมาส่งลูก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับ หน้าตาเป็นจั่งใดต้นไม้ที่ว่าห้ามเลือดห้ามหยังของคนแต่กี้นะครับไปครับ เบิ่งนะครับ นี่ครับผม ไอ้รูปร่างหน้าตานะครับ ต้นใบสาบเสือนะครับหรือเอิ้นอีกแบบบ้านๆผมนะครับต้นฝรั่งนะครับ นี่ครับต้นฝรั่ง นี่ครับใบที่เป็นลักษณะนี้ครับ ใบจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต้นบ่สูงแรงนะครับประมาณ เพียงหน้าอกนี่แหละครับหรือว่าสูง กว่าหน้าอกก็มีครับแต่ว่ามันเป็นง่าบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับนี่ครับ ย้อนแสงแหน่หน่อยขอโทษขออภัยด้วยครับ <laughs> มาพ้อข้างทางก็เลย แวะถ่ายให้พี่น้อง เบิ่งนะครับบางคนที่บ่รู้นะครับบางคนรู้ก็แล้วก็ ขออภัยนะครับ บางคนที่บ่รู้นี่ครับต้นฝรั่งครับ วิธีใช้ก็บ่ยากครับนี่ ขยำขยำขยำให้มันเป็นอันนี้จักหน่อยนะครับ แล้วก็ไปใส่แผลที่ว่า แผลสดๆแผลเลือดนะครับ ที่ว่ามีเลือดออกหลายๆนะครับนี่ครับ อยากสิสาธิตให้เบิ่งอยู่ครับ <laughs> แต่บ่มีแผลนะครับ <laughs> ครับ นี่ครับ ส่วนมากบ่ค่อยพ้อนะครับ ส่วนมากพ้อแต่อยู่แถวบ้านอันนี้ผม อยู่ชลบุรีนะครับ บ่ค่อยพ้อมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสมาส่งลูกก็เลยเห็นข้างทางพอดีนะครับ หลายเลยครับขึ้นหลายขึ้นเต็มเลยครับ ต้นสาบเสือภาษาไทยนะครับ อยู่บ้านผมก็เอิ้นต้นบักฝรั่งแหละครับนี่ <laughs> บ่แม่นบักสีดาเด้อครับ ฝรั่งนะครับ ต้นฝรั่ง นี่ครับ เต็มเบิดแล้วครับ ยาสมัยโบราณนะครับผม ยาแผนโบราณ บ่น่าเชื่อนะครับเนาะ ใบไม้ก็สามารถห้ามเลือดได้นะครับ ครับผม เป็นไงครับ เห็นรูปร่างหน้าตานะครับ ใบไม้ห้ามเลือดครับ <laughs> ใบฝรั่งนะครับ ฝรั่งในที่นี้บ่แม่นบักสีดาบ้านเฮานะครับ <laughs> ฝรั่งคือฝรั่งนะครับ ไอ้คนแถวบ้านผมเอิ้นใบฝรั่งนะครับ แต่ว่าคนไทยเขาเอิ้นใบสาบเสือนะครับ ครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ขึ้นมาเทิงรถแล้วครับ <laughs> จอดโดนบ่ได้นะครับ <laughs> ที่เขาเจ้าครับ เดี๋ยวเขาเจ้าจะว่ามาหาลักของลักตัดไม้ตัดหยังนะครับ ก็ถ่ายเอาแป๊บเดียวนะครับ เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับ ได้มีโอกาสมาเห็นแล้วก็เลยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ บางคนที่บ่รู้นะครับ หรือบางคนที่ว่ารู้ อันนี้ก็ตามความเข้าใจของผมนะครับ ที่ว่าผมได้รับรู้มาจากพ่อแม่หรือว่าคนเก่าคนแก่ อันนี้ตามความเข้าใจของผมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ผู้ใดที่ว่ารู้หรือว่าผู้ใดที่ชำนาญกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ครับผม สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังล่ะครับ ผู้ใดมักคลิปนี้หรือคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมใน EP ต่อๆไปนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อบ่ให้พลาด EP ต่อไปนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ สิได้ขอลานะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปครับผม สวัสดีครับ